ฝีแตกแล้วครับผม มาไม่ทันนะครับ น้องปาล์มกับ ควานโป๊ะนะครับได้พากัน ทำความสะอาด ปากแผลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝีที่ขา พี่มงคลนะครับตอนนี้แตกแล้วครับผม น้องนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ได้ประมาณ สองสามถ้วยได้ครับผม คลายเลยครับทีนี้ คลายความเจ็บปวดได้เลยนะครับ อ่า ดูจากหน้าตาแล้วคงจะคลายความเจ็บปวดมากครับผม ครับก็สวัสดีนะครับผม อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ อ่า เพิ่งเดินทางมาจากบ้านนิชาดาครับผม มาที่บ้านยี่สิบหลังก็รีบมาดู ฝีพี่มงคลนะครับ นี่นะครับเฮ้า แตกเองนะครับนี่ แตกเองแล้ว ขาก็ลดบวมแล้วนะครับขา ลดบวมแล้ว ดูจากการกินหญ้ากินอะไรก็คงจะสบายเนื้อสบายตัวมากครับผม หายปวดแล้วเนาะ หายเจ็บแล้วรูปรอ เอา เอา เอานิ่ง อ่า นี่นะครับผม ให้ดูฝีครับ หลังจากที่แตกครับผม รูเบลเลอร์เลยนะครับ ทำให้น้องนี่ แตกออกครับผมเอา นี่นะครับ โอ้ คงหายเจ็บแล้วนะครับผม รูเข้าไปข้างในเลยนะครับนี่รูน้องออกมาเนี่ย เอา ลึกมากนะครับผม ลึก แผลหนองใน ไปแล้วลูกหายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายแล้ว ไม่เจ็บแล้วไม่ทรมานแล้ว ฝีหายแล้ว สบายตัวแล้ว เอา รูใหญ่มากครับผม เอานิ้วนิ้วโป้เนี่ยนะครับนิ้วโป้ยัดเข้าไปได้เลยครับรูกว้างใหญ่หนองเยอะหนองคือ แบบว่าบ่มเต็มที่แล้วครับผม บ่มเต็มที่แล้วจนได้ที่ ทำให้รอบด้านนี้บ่มบ่มเต็มที่นะครับประคบสมุนไพร แตกพุเออ หนองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ วาดภาพก็รู้เลยครับว่ามันเป็นยังไง มันหัวมันแตกปลุออกนะครับผม ทำให้เปิดรูใหญ่ เอา หนองพุ่งออกมาเลยครับผม เอ๊ะหายแล้วก็อย่างนี้แล้วนี่ เอา เอานี่ หายไวหายไว เอา เนี่ยครับ แม่แม่คงหายเป็นห่วงแล้วนะครับ เอา เอา โอ้ยกว่าจะแตกได้เนาะ เนี่ยแผลลึกเลยนะนี่ น้องนี่เต็มไปหมดเลย หายไวลูกหายไว หาย คนรอหายแล้วคนรอ อืม วันนี้ทีมงานไปตัดอ้อยนะครับผม หลังจากที่ทำความสะอาด แผลแล้วนะครับก็พากันไปตัดอ้อยนะครับ ซื้ออ้อยไว้ครับผม ซื้ออ้อยไว้ สี่ร้อย ก็น่าจะได้เยอะอยู่ครับน่าจะได้เต็ม คันรถนะครับ ดีแม็กสีน้ำเงิน ก็ขอบคุณนะครับไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณแม่ เล็กนะครับผมท่านก็ สนับสนุนนะครับช่วย ค่าสับปะรดหนึ่งเที่ยวนะครับผม เที่ยวละ สามพันแปดร้อย นะครับ สับปะรดจากชัยภูมินะครับ คุณแม่โอนคะแนนมาให้ ห้าพัน คะแนนนะครับผมสนับสนุน ค่าสับปะรดหนึ่งเที่ยว แล้วก็ให้ ให้คะแนนคุณปู่คุณย่านะครับ อ่า คนละห้าร้อยนะครับผม ช่วยค่าอาหารช้างด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากครับ ขอให้คุณแม่เล็กสุขภาพแข็งแรงครับผม อ่า ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ตอนนี้ที่โล่งใจที่สุดก็คือ เจ้าสิริมงคลตอนนี้นะครับ อ่ารู้สึกสบายตัวแล้วครับดูจาก ปฏิกิริยานะครับผมถ้าทำท่าอย่างนี้นี่ ใส่พ่อแล้วนี่ถือว่า คลายความเจ็บปวดแล้วครับผม แบบโล่งเยอะเลยนะครับผม นี่ ม้วนงวงใส่แล้ว อ่าหายไวหายไวลูก เดี๋ยวผิวหนังก็จะค่อยค่อยๆแฟบลงนะครับผมหลังจากที่หนองแตกแล้วเนาะ อ่า ก็ผิวหนังของ ฝีก็จะเริ่มยุบตัวลงนะครับผม เพราะว่าหนองมันบ่มแล้วบ่มแตกออกหมดแล้วครับ ล้างแผลภายในครับทำความสะอาด อ่า หายไวรูปรอหายไวเฮ้า อ่าดีใจด้วยที่หนองแตกแล้วจะได้มีกำลัง ไว้แห่งานลูก อ่า วันที่สิบห้านี้ก็ออกคู่นะครับผมพฤษภาคม นะครับที่ อำเภอนาเชือกครับผม จังหวัดมหาสารคาม คู่หูดูโอครับ เอา ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับอ่า ก็ให้สิริมงคลหายไวนะครับผม ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับหายไวลูกพระครูประกรรมคุ้มครอง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับเร็ว สวยลูกเหรอ สวัสดี ครับก่อนสวย ครับเออเสียงลูกเสียง เออเก่งมากลูกเก่งมากเออ รักที่สุดเลย รูปหล่อ อ่า สวัสดีครับแม่แม่